สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอิ่มและรายการวงล้อสติ๊กเกอร์นำโชคนะคะ รายการนี้ที่จะกลับมามอบโชคให้กับคุณถึงบ้านและสำหรับสัปดาห์นี้ค่ะอุ๋มอิ่มก็พาท่านผู้ชมมายืนอยู่ที่ซอยหนองบัวนั่นเองนะคะแหมแอบไปสืบมาแล้วค่ะว่าที่นี่ติดสติ๊กเกอร์นำโชคของเราเยอะมากๆเลย อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าผู้โชคดีสัปดาห์นี้จะหน้าตาเป็นยังไงพร้อมแล้วตามอิ่มมาเลยค่ะ อุ้ยเจอแล้วค่ะท่านผู้ชมคะเหมือนคล้ายๆคลับคลานะคะว่าจะเป็นสติ๊กเกอร์ของเราค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆกันเลยดีกว่าว่าใช่หรือเปล่าค่ะตามมาเลย แหมมองไม่พลาดจริงๆค่ะคุณผู้ชมใช่เลยค่ะ ถ้างั้นไม่รอช้าเลยนะคะเดี๋ยวเราไปคุยกับพี่เจ้าของบ้านกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณพี่คะเป็นพี่เป็นเจ้าของสติ๊กเกอร์ที่แปะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ครับผม
เดี๋ยวแนะนำตัวนิดนึงชื่ออะไรคะ
สมศักดิ์ธรรมคุตครับ
ธรรมพุทธนะคะติดตั้งโฮมของเรามานานหรือยังเอ่ย
ก็หลายปีครับ
หลายปีแล้วเป็นยังไงบ้างคะชอบช่องรายการไหนเป็นพิเศษคะ
พวกหนัง
ชอบดูหนังใช่ไหมคะเคยดูสติ๊กเกอร์นำโชคไหมคะ
เคยครับ
เคยดูใช่ไหมแล้ววันนี้ค่ะสติ๊กเกอร์นำโชคมาแจกโชคให้กับคุณพี่ถึงบ้านแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปลุ้นพร้อมกันเลยค่ะว่าวันนี้นะคะโชคจะแตกไปเท่าไหร่ค่ะ ค่ะอยู่พร้อมกันตรงนี้แล้วนะคะสำหรับผู้โชคดีอุ๋มอิ่มแล้วก็วงล้อสติ๊กเกอร์นำโชคนะคะคุณพี่โชคหนุนที่จะมาแจกวันนี้ตั้งแต่เสื้อยืดสวยๆแบบนี้นะคะบัตรส่วนลดจากโฮมเคเบิลทีวีมูลค่า300 บาทถึง 1,500 บาทเลยคุณพี่อยากได้ไหนคะ
350ครับ
อยากได้350โอเคค่ะถ้างั้นก็ขอให้ดีขอให้ได้ขอให้โดนนะคะพร้อมแล้วหมุนเลยค่ะ และแล้วก็มาอยู่ตรงที่ โอ้โหแม่นมากเลยค่ะสุดยอดแล้ว350 บาทค่ะบัตรส่วนลดจากโฮมเคเบิลทีวีมูลค่า350 บาทไปเลยค่ะ แหมคุณผู้ชมคะวงล้อของเรานะคะเหมือนสั่งได้เลยอยากได้350แล้วก็จัดให้ไปเลยค่ะ350ค่ะเป็นบัตรส่วนลดจากโฮมเคเบิลทีวีมูลค่า350 บาทมอบให้ไปเลยค่ะขอบคุณค่ะ เป็นไงบ้างคะคุณพี่ความรู้สึกในวันนี้ได้รับรางวัลไปดีใจไหมคะ
ใจครับ
อยากฝากอะไรถึงสมาชิกโฮมเคเบิลทีวีของเราไหมคะ
คิดไม่ออกตอนนี้ ตื้นตันนั้น
ตื้นตันนะคะดีใจค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ แจกกันไปแล้วค่ะสำหรับบัตรส่วนลดจากโฮมเคเบิลทีวีแจกไปแล้วนะคะบ้านหลังแรก350 บาทเดี๋ยวเราไปลุ้นบ้านหลังต่อไปกันเลยค่ะว่าโชคจะแตกไปเท่าไหร่พร้อมแล้วตามบีบไปตามหาผู้โชคดีกันต่อเลยค่ะ ตามมาเลย เดินมาถึงซอยสีแก้วแล้วค่ะท่านผู้ชมยังไม่เจอเลยสติกเกอร์โห ไกลแล้วนะจริงๆเจอแล้วค่ะท่านผู้ชมใช่แน่นอนเลยมาดูใกล้ๆกันเลยค่ะ นี่ ที่ร้านจ๊ะเอ๋นะคะ มีตำลาวตำปูปลาร้าตำไทยตำซั่วโอ้โห ขนมจีนนะคะ ไก่ทอดปลาทุกอย่าง everything น่ากินทุกสิ่งอย่างเลยนะคะ และตอนนี้ค่ะอิมก็อยู่กับพี่เจ้าของบ้านแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ คุณพี่แนะนำตัวนิดนึงค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อมนครับ
คุณพี่มนใช่ไหมคะติดตั้งโฮมของเรามานานหรือยังเอ่ย
นานแล้วครับ
นานแล้วใช่ไหม10 ปี
ครับประมาณนี้ครับประมาณ
ถึงไหมคะประมาณนั้น <laughs> เลยนะคะ เป็นแฟนคลับที่เหนียวแน่นมากเลยของโฮมเป็นไงบ้างคะช่องสัญญาณชัดเจนดีไหมคะ
ชัดครับ
ชัดเจนดีใช่ไหมคะปกติพี่ดูรายการไหนพิเศษไหมของโฮม
ก็มีดูข่าวครับดูข่าวแล้วก็กีฬาครับ
อ๋อดูข่าวแล้วก็กีฬาใช่ไหมคะ
แล้วก็ข่าวโฮมครับ
ข่าวโฮมใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
ถ้าดูข่าวโฮมก็ต้องเคยดูสติ๊กเกอร์นำโชคใช่ไหมคะเคยดูไหมโอเคค่ะ
เคยดูครับ
เคยดูนะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะ คุณพี่ก็เป็นผู้โชคดีของรายการเราแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปมอบโชคพร้อมๆกันเลยค่ะ
ครับผม
พร้อมกันหรือยังคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาหมุนแล้วก็ลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะ ว่าจะได้โชคไปเท่าไหร่คุณพี่โชคของหนูเว้งแต่เสื้ออย่างนี้นะคะสวยๆสวยไหมคะ
ครับสวยครับ
<laughs> ค่ะ แล้วก็บัตรส่วนลดจากโฮมเคเบิลทีวีค่ะมูลค่า350 บาทถึง 1,500 บาทนะคะพี่อยากได้อันไหนคะ
ได้3,000ครับ
อยากได้ 3,000 โอ้โหเกินไม่มีค่ะงั้นก็ขอให้ได้แจ็คพอตรางวัลใหญ่เราไปแล้วกันเนาะ 1,500 นะคะขอให้ดีขอให้ได้ขอให้โดนพร้อมแล้วหมุนเลยค่ะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วนี่ค่ะ แล้วก็มาอยู่ตรงที่ เป็นบัตรส่วนลดจากโฮมเคเบิลทีวีมูลค่า350 บาทค่ะ อยากได้ 3,000 นะคะแจกไปก่อนละกัน350เนาะค่ะแล้วไปไม่น้อยเหมือนกันเป็นบัตรส่วนลดจาก Home Cable TV มูลค่า350 บาทมอบให้ไปเลยค่ะขอบคุณค่ะ เป็นไงบ้างคะคุณพี่สำหรับความรู้สึกวันนี้ที่ได้รับรางวัลของเราไปดีใจไหม
ดีใจมากครับ ครับ
อยากฝากอะไรถึงสมาชิกโฮมเคเบิลทีวีของเราไหมคะ
ให้ประชาชนติดโฮมเยอะๆครับ
ค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
ครับผม
อยากกินไก่มากเลยค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าภารกิจยังไม่เสร็จสิ้นนะคะเดี๋ยวเราไปตามหาผู้โชคดีกันต่อแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมากินไก่กันนะ คุณผู้ชมคะเหมือนจะเจอสติ๊กเกอร์ของเราแล้วอยู่ฝั่งตรงข้ามจริงๆใช่ไหมอยากรู้ไปดูพร้อมกันเลยค่ะ นี่นะคะมีทั้งแบบกลมแล้วก็แบบสี่เหลี่ยมนะคะแหม ไม่รอช้านะคะเดี๋ยวเราเข้าไปหาเจ้าของบ้านกันเลยค่ะตามมาเลย มีคนอยู่ไหมคะสวัสดีค่ะคุณพี่เจ้าของบ้านเจ้าของสติกเกอร์อันนั้นใช่ไหมคะเดี๋ยวแนะนำตัวนิดนึงชื่ออะไรคะ
ชื่อกมลครับ
คุณพี่กมลนะคะติดตั้งโฮมเคเบิลของเรามานานหรือยังเอ่ย
7-8 ปีแล้วครับ
7-8 ปีแล้วนะคะเป็นไงคะสำหรับสัญญาณชัดเจนดีไหมคะ
ก็ดีครับดี
คมชัดนะแล้วเป็นไงคะสำหรับช่องรายการสนใจรายการไหนพิเศษหรือเปล่าเอ่ย
ส่วนมากจะเป็นกีฬากับสารคดีครับ
เป็นกีฬากับสารคดีเนาะคุณพี่เคยดูสติกเกอร์นำโชคอยู่ใช่ไหมคะ
เคยครับเคย
เคยดูอยู่เนาะค่ะแล้วก็วันนี้นะคะสติกเกอร์นำโชคค่ะมามอบโชคให้กับคุณพี่ถึงบ้านแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปหมุนไปลุ้นพร้อมกันเลยค่ะว่าวันนี้แจ็คพอตจะแตกไปเท่าไหร่ค่ะ มาแล้วนี่ค่ะสำหรับช่วงเวลาแห่งการลุ้นระทึกสำหรับวงล้อสติกเกอร์นำโชคของเรานะคะคุณพี่โชคของเรามีแต่สติกเกอร์แบบนี้นะคะที่หนูใส่สวยๆแบบนี้นะแล้วก็บัตรส่วนลดจากโฮมเคเบิลทีวีค่ะมูลค่า350 บาทถึง 1,500 บาทเลยคุณพี่อยากได้ไหนคะ
1,500มั้ง <laughs>
อยากได้ 1,500โอเคค่ะขอให้ดีขอให้ได้ขอให้โดนพร้อมแล้วหมุนเลยค่ะ ไปแล้วไปแล้ว หยุดอยู่ตรงที่รับไปไม่น้อยเหมือนกันนะคะ เป็นบัตรส่วนลดจากโฮมเคเบิลทีวี350 บาทอีกแล้ว เป็นรางวัลที่ฮอตมากเลยนะคะ 350 บ้านหลังที่ 3 แล้วนะคะ ยังคงรักษาสถิติเดิมค่ะ บัตรส่วนลดจากโฮมเคเบิลทีวีมูลค่า 350 บาทมอบให้คุณพี่ไปเลยค่ะ เป็นไงบ้างคะกับรางวัลของเราคุณพี่ดีใจไหมคะ
ครับก็โอเค <laughs>
โอเคเนาะแล้วอยากให้คุณพี่ฝากอะไรถึงสมาชิกโฮมเคเบิลทีวีของเรานิดนึง
ครับมาดูเยอะๆครับชัดดี
เอาดูเยอะนะคะ ชัดดี โอเคค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะคุณผู้ชมคะ 350 กันไปแล้ว 3 หลังนะคะ แต่ว่ายังไม่หมดภารกิจค่ะ เดี๋ยวเราจะไปติดตามดูบ้านหลังสุดท้ายนะคะ ว่าจะยัง 350 หรือเปล่า พร้อมแล้วตามอิ่มมาเลยค่ะ มาเลย อุ้ยเจอแล้วค่ะคุณผู้ชมคะ สติ๊กเกอร์ของเรา เดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันเลย เจอคุณพ่อเจ้าของบ้านแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปคุยกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพ่อคะ คุณพ่อชื่ออะไรคะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
นาย พ่อกันครับ
คุณพ่อกันใช่ไหมคะ อยู่ที่ร้านเป็นร้านเย็บเนาะใช่ไหมคะ
เป็นร้านตัดเย็บเสื้อผ้า
ค่ะ ร้านตัดเย็บเสื้อผ้านะคะ ก็มาใช้บริการกันได้ค่ะ อยู่ที่ซอยหนองบัวนั่นเองค่ะ เป็นไงบ้างคะกับโฮมเคเบิลทีวีของเราติดตั้งมานานหรือยังคะ
ติดแต่ปี50 ครับ
โอ้ติดตั้งแต่ปี 50 นะคะ แล้วเป็นค่าช่องรายการชัดเจนดีนะคะ
ครับชัดดีครับ
ค่ะ คุณพ่อเคยดูสติ๊กเกอร์นำโชคอยู่ใช่ไหมคะ
เคย
เดี๋ยววันนี้ไปมอบโชคพร้อมๆกันเลยค่ะ อยู่พร้อมๆกันแล้วนี่คะสำหรับวงล้อแล้วก็คุณพ่อผู้โชคดีนะคะ เดี๋ยวเราไปลุ้นพร้อมกันเลยนะคะ ว่าโชคจะได้เท่าไหร่ คุณพ่อคะโชคหนูมีแต่เสื้อยืดแบบนี้นะคะสวยๆแล้วก็เป็นบัตรส่วนลดจากโฮมเคเบิลทีวีค่ะ มูลค่า 350 ถึง 1,500 พ่ออยากได้ไหนคะ
ก็อยากได้ อันไหนได้ก็เอานะ
งั้นก็อยากได้ไหนก็เอาใช่ไหมขอให้ดีขอให้ได้ขอให้โดนแล้วกันค่ะ พร้อมแล้วหมุนเลยค่ะเป็นบัตรส่วนลดจากโฮมเคเบิลทีวีมูลค่า 1,000 บาทนั่นเองค่ะ รางวัลส่งท้ายของวันนี้นะคะ บัตรส่วนลดจากโฮมเคเบิลทีวีมูลค่า 1,000 บาทไปเลยนะคะ มอบให้คุณพ่อค่ะเป็นไงบ้างคะคุณพ่อความรู้สึกวันนี้ 1,000 บาท ชอบไหมคะ ดีใจไหมคะ
ครับชอบดีใจครับ
นะคะ อยากฝากอะไรถึงสมาชิกโฮมเคเบิลทีวีของเราไหมคะ
ก็ดูมันชัดดีครับ
ชัดดีนะคะ ดูกันเยอะๆก็แล้วกันค่ะ ขอบคุณค่ะ เสร็จสิ้นภารกิจการมอบโชคโฮมอิ่มไปแล้วนะคะ ในวันนี้แหมรางวัลไม่น้อยเลยทีเดียวนะ 353 บ้าน 1,001 หลังนะคะสำหรับท่านใดที่อยากจะได้รางวัลดีๆอย่างนี้นะคะ สติ๊กเกอร์จากโฮมเคเบิลทีวีของเราค่ะ แปะไว้ที่บ้านที่รถนะคะ แล้วเราจะตามไปแจกโชคให้กับคุณถึงบ้านเลยค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะวิมแล้วก็รายการวงล้อสติ๊กเกอร์นำโชคนี้ค่ะต้องลาไปแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าพบกันใหม่ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย